ทุกคนล้วนมีเรื่องราวที่ทำให้ขนลุกซู่เมื่อย้อนคิดถึง บางเรื่องอาจเป็นเพียงความบังเอิญ แต่บางเรื่องกลับซ่อนเงื่อนงำที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทุกความเงียบงันและเงามืดล้วนเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ และเมื่อเราตัดสินใจเดินทางเพื่อไปเผชิญหน้ากับสถานที่ที่เต็มไปด้วยตำนานลี้ลับ คำเตือนที่เคยได้ยินกลับมาดังก้องในหัวทำให้เราได้รู้ว่าบางความลับอาจไม่ควรเข้าไปค้นหา และคุณกำลังฟัง Deep Sleep Story จาก Redfile Podcast เรื่องที่หนึ่ง ใครจะคิดว่าในคืนที่ดูเหมือนจะธรรมดา ท้องฟ้ากลับเต็มไปด้วยดวงดาวพร่างพราย และอากาศที่เย็นสบาย กลับซ่อนความน่าสะพรึงกลัวบางอย่างเอาไว้ ความทรงจำในคืนนั้นยังคงชัดเจน ราวกับว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน คืนที่พวกเราเลือกเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่มีใครอยากเอ่ยชื่อ สถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยคำเตือนและเรื่องเล่าอันน่าขนลุก ฉันจะเริ่มต้นโดยการบอกว่าฉันมีไลฟ์สไตล์ที่เรียกได้ว่าเรียบง่าย แบบไม่มีสิ่งเสพติด หรือว่าการดื่มหนัก ดังนั้นสิ่งที่ฉันเห็นและได้ยินในคืนปีใหม่ ไม่ใช่ผลมาจากอาการประสาทหลอนหรือว่าเมาเหล้า แต่มันเป็นเรื่องจริง 100% ฉันอาศัยอยู่ที่ชายขอบของเมืองเล็กๆ ทางตอนใต้ที่ดูเหมือนกับในหนัง ฉันมีเพื่อนบางคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกล ที่เข้าถึงได้โดยถนนเล็กๆ ในชนบทที่มืดสนิท หนึ่งในเพื่อนของฉันชื่อว่าแดเรน เขาอาศัยอยู่กับครอบครัวในย่านหรูแห่งหนึ่ง ที่ต้องขับรถผ่านถนนแคบๆเพื่อไปถึง ทุกๆปี ครอบครัวของเขาจะจัดงานเลี้ยงในคืนวันสิ้นปี และจะเชิญเพื่อนๆของครอบครัวทั้งหมด รวมถึงฉันด้วย มันเป็นงานที่สนุกเสมอ ฉันมักจะรู้สึกตื่นเต้น เมื่อได้รับการ์ดเชิญอย่างเป็นทางการจากพ่อแม่ของแดเรน ช่วงปลายเดือนธันวาคม อากาศในภาคใต้เริ่มหนาวจัด เพียงไม่กี่วันก่อนถึงวันสิ้นปี ขณะที่ฉันขับรถไปบ้านของแดเรน ฉันรู้สึกถึงอากาศเย็นที่เพิ่งเปลี่ยนแปลงมารวมกับถนนที่ขรุขระในชนบท ที่ทำให้การขับขี่ไม่สบายตัวเอาเสียเลย ปกติฉันจะไม่เปิดไฟสูง เพราะว่าเกลียดเวลาที่คนอื่นใช้แล้วทำให้ตาพร่ามัว แต่ด้วยความมืดสนิทของถนนแคบๆที่รายล้อมไปด้วยแนวป่าทึบ ฉันจำเป็นจะต้องเปิดไฟสูง ระหว่างทาง ฉันสังเกตเห็นสิ่งแปลกตาข้างทาง มันเป็นเงาสีขาวกลางความมืด ทันทีที่ฉันขับเข้าใกล้ ฉันก็เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ริมถนนในชุดกระโปรงยาวสีขาว เธอยืนนิ่งอยู่กับแนวป่าโดยที่ไม่ขยับเขยื้อน ฉันเร่งความเร็วผ่านไป และแม้จะใจหายคว่ำแต่ฉันก็ไม่ได้หยุดรถเพื่อลงไปถามเธอ อย่างไรก็ตาม เมื่อฉันมองกระจกมองหลัง ฉันเห็นว่าเธอหมุนตัวมาทางรถของฉัน และยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น หลังจากที่ถึงงานเลี้ยง ฉันพยายามลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกอย่างดำเนินไปจนกระทั่งงานเลี้ยงสิ้นสุดลงหลังเที่ยงคืน ฉันช่วยทำความสะอาดและออกจากบ้านเป็นคนสุดท้าย ขณะที่ขับรถกลับ ฉันสังเกตว่ารถเริ่มมีเสียงแปลกๆ เหมือนล้อเหล็กขูดกับถนน ฉันลงไปตรวจดูและพบว่ายางรถทั้ง4เส้นของฉันถูกฉีกขาดเหมือนโดนกรงเล็บของสัตว์ ฉันรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ ขณะที่ฉันยืนอยู่ข้างรถ ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิทจนน่ากลัว จากนั้นก็มีเสียงฉันเห็นเธอ เสียงของผู้หญิงพูดออกมาจากความมืด เมื่อฉันหันไปมอง ฉันเห็นเธอ ผู้หญิงในชุดกระโปรงขาวที่เต็มไปด้วยคราบสกปรกและร่างผอมบาง หน้าตาเธอน่ากลัว ราวกับว่าถูกทำร้ายมาครึ่งหนึ่ง แต่เธอยิ้มแปลกๆใส่ฉัน ด้วยความตกใจ ฉันเปิดไฟฉายแล้ววิ่งสุดชีวิตไปทางบ้านของแดเรน เธอวิ่งไล่ตามมาตลอดทาง ฉันกลับไปถึงบ้านของแดเรน และเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับครอบครัวเขาฟัง พวกเขาแจ้งตำรวจและให้ฉันพักที่บ้านคืนนั้น อย่างไรก็ตาม ฉันถูกปลุกตอนตี 3โดยเสียงเคาะเบาๆที่หน้าต่างพร้อมกับเสียงพูดเดิมว่าฉันเห็นเธอ ฉันไม่กล้าลุกขึ้นไปมอง และไม่ยอมหลับจนถึงเช้า เมื่อทุกคนตื่น เราออกไปตรวจดูและพบมีดสนิมเก่าตกอยู่ที่สนามหญ้า ตำรวจตรวจสอบบริเวณนั้น รวมถึงกระท่อมร้างที่ฉันเคยเห็นบนถนน แต่ก็ไม่พบผู้หญิงคนนั้น นี่เป็นเพียงหนึ่งในสองเรื่องที่ฉันประสบเกี่ยวกับสถานการณ์สุดหลอนในชีวิตของฉัน และในปัจจุบัน ฉันก็ยังไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร และเธอมาหาฉันโดยสาเหตุอะไร เรื่องที่สอง ในโลกใบนี้ มีสถานที่บางแห่งที่เราไม่อาจอธิบายได้ ว่าทำไมมันถึงทำให้เรารู้สึกว่าแปลกประหลาด สถานที่ที่ดูเหมือนว่าจะเก็บงำความลับบางอย่างเอาไว้ ความลับที่รอคอยใครสักคนเข้าไปค้นหา แต่บางครั้งการค้นหานั้นอาจนำมาซึ่งบางสิ่งที่เราไม่คาดคิด เหมือนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับฉันและเพื่อน เมื่อเราตัดสินใจเผชิญหน้ากับสิ่งลึกลับกลางป่าอันมืดมิดในคืนที่มีพายุ ในช่วงต้นเดือนกันยายนเมื่อ2 ปีก่อน ฉันกับเพื่อนอีก3คน แดเรน ลิซ่า และแม็ก ตัดสินใจที่จะออกไปเที่ยวแคมปิ้งในป่าแห่งหนึ่งที่อยู่นอกเมือง มันเป็นความคิดของลิซ่าที่อยากจะหาประสบการณ์แปลกใหม่ในธรรมชาติ เราเตรียมอุปกรณ์แคมปิ้งอย่างครบครัน และออกเดินทางในเช้าวันเสาร์ ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความสนุกสนาน เราเดินลึกเข้าไปในป่า หาที่ตั้งแคมป์ที่เหมาะสม และเริ่มก่อกองไฟ คืนแรกในป่าไม่มีอะไรผิดปกติ เรานั่งรอบกองไฟ พูดคุยและเล่าเรื่องสยองขวัญกันขำๆ จนกระทั่งเกือบเที่ยงคืน จากนั้นเราก็เข้านอนในเต็นท์ เวลาประมาณ 2:00 ฉันถูกปลุกด้วยเสียงเหมือนบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่รอบๆเต็นท์ ฉันเงี่ยหูฟังและคิดว่าอาจจะเป็นสัตว์ป่าตัวเล็กๆที่มาหาอาหารจึงไม่ได้สนใจอะไร เช้าวันต่อมาลิซ่าเล่าว่าเธอฝันร้ายเกี่ยวกับบ้านร้างกลางป่าซึ่งเธอบอกว่ามันดูสมจริงอย่างมากจนเธอยังรู้สึกกลัวหลังจากที่ตื่นมาแล้ว ฉันล้อเล่นว่าเธออาจจะดูหนังสยองขวัญมากเกินไปในวันที่สองขณะที่เราสำรวจป่า ลิซ่าก็หยุดเดินทันทีและชี้ไปข้างหน้านั่นไงบ้านที่ฉันฝันถึงเมื่อคืน เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ตกใจ เรามองตามไปและเห็นบ้านไม้เก่าๆ ที่ดูทรุดโทรมตั้งอยู่กลางป่า มันดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมาหลายสิบปี ดาเรนบอกว่าเราไม่ควรเข้าไป เพราะอาจจะเป็นสถานที่ที่อันตรายแต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเราตกลงที่จะเข้าไปสำรวจ ภายในบ้านมืดและมีฝุ่นคลุ้งไปทั่ว เฟอร์นิเจอร์เก่าๆและของใช้ต่างๆยังคงวางอยู่เหมือนกับเจ้าของเพิ่งจากไปได้ไม่นาน มีรูปถ่ายเก่าๆบนกำแพงเป็นภาพครอบครัวในยุค 50 สิ่งที่ทำให้พวกเราขนลุกคือโต๊ะกลางห้องที่มีเทียนตั้งอยู่หลายเล่มและบางเล่มดูเหมือนจะถูกจุดไปได้ไม่นาน ขณะที่เราเดินสำรวจชั้นบน เสียงประตูปิดดังสนั่นจากชั้นล่างทำให้พวกเราตกใจเรารีบวิ่งลงมาเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่พบใคร เราตัดสินใจกลับไปที่แคมป์และไม่ได้พูดถึงเรื่องบ้านร้างนั้นอีก แต่คืนนั้นพวกเราทั้งสี่คนฝันร้ายเหมือนกันหมด ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดสีดำยืนอยู่ที่หน้าบ้านและยิ้มให้เราด้วยรอยยิ้มที่ดูแปลกๆตอนเช้าเราตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกที่แปลกประหลาด และรีบเก็บของกลับบ้านโดยที่ไม่พูดถึงความฝันนั้นอีก หลายเดือนหลังจากนั้นฉันเริ่มเห็นภาพหลอนเป็นระยะระยะภาพบ้านร้างและผู้หญิงในชุดดำปรากฏในความฝันและบางครั้งก็เห็นมันในเงาสะท้อนของกระจก ฉันได้ยินมาว่าในอดีตบ้านหลังนั้นเคยเป็นของครอบครัวหนึ่งที่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้น แต่ไม่มีใครรู้รายละเอียดที่ชัดเจน เรื่องราวนี้ยังคงตามหลอกหลอนฉันมาจนถึงทุกวันนี้ฉันไม่เคยกลับไปที่ป่านั้นอีกเลย และพยายามลืมสิ่งที่เกิดขึ้นแม้จะรู้ดีว่ามันคงไม่มีวันเลือนหายไปจากความทรงจำของฉัน เรื่องที่ ฉันทำงานเป็นผู้ช่วยสอนในมหาวิทยาลัย ตั้งแต่อาจารย์คนหนึ่งหายตัวไป ฉันต้องทำงานจนดึกเพื่อช่วยอาจารย์ชั่วคราวปรับตัวเข้ากับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เดิมทีฉันมีเวลาพอที่จะขึ้นรถบัสกลับบ้านได้ แต่ช่วงหลังๆนี้ฉันทำงานเสร็จหลังเที่ยงคืน ทำให้ต้องเรียกอูเบอร์กลับบ้าน แม้ว่าฉันจะเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ไม่ได้มีเงินมากนัก แต่เงินพิเศษจากอาจารย์ชั่วคราวช่วยทำให้ฉันเรียกรถกลับบ้านได้ ในช่วงแรกๆฉันเรียกอูเบอร์แต่เพื่อนคนหนึ่งบอกกับฉันว่า มีแท็กซี่ที่วนเวียนอยู่รอบๆบาร์ใกล้มหาวิทยาลัยในช่วงดึกๆเพื่อรอรับผู้โดยสาร หลังจากฟังคำแนะนำของเพื่อน ฉันตัดสินใจลองเรียกแท็กซี่แทน เมื่อฉันเดินไปยังจุดที่แท็กซี่จอดตามที่เพื่อนฉันได้บอกเอาไว้ ฉันก็เจอรถแท็กซี่คันหนึ่งจอดอยู่ห่างจากรถคันอื่นๆประมาณ50หลา ฉันเดินเข้าไปและเคาะกระจกคนขับ เขาเลื่อนกระจกลง และฉันถามว่าเขาว่างไหม เขาพยักหน้าก่อนที่จะตอบว่าได้ขึ้นมาเถอะ โดยไม่คิดอะไรมาก ฉันก็กระโดดขึ้นรถและบอกที่อยู่ให้กับเขา เขาสตาร์ทรถด้วยความขี้เกียจและเริ่มขับออกไป ตอนที่ฉันเอนหลังกับเบาะ ความจำหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัว ฉันเคยได้ยินมาว่าบริษัทแท็กซี่นี้ปิดตัวลงเมื่อปีที่แล้ว ฉันจึงถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาตอบอย่างง่ายๆว่า อ๋อ ไม่ใช่บริษัทของเราหรอก เธอคงจำผิด ฉันจึงปล่อยวางความสงสัยนั้นไป แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฉันเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆมากขึ้น เช่นมิเตอร์รถแท็กซี่ที่ไม่ได้เปิด และคำอธิบายเกี่ยวกับแอปที่ใช้คำนวณค่าโดยสารของเขาดูไม่ค่อยจะน่าเชื่อถือ ไม่นานนัก เขาเริ่มพูดถึงนาฬิกาโรเล็กซ์ของฉัน ทำให้ฉันเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ฉันพยายามซ่อนนาฬิกาไว้ และเตรียมพร้อมเผื่อมีอะไรไม่ชอบมาพากล และแล้วความรู้สึกกังวลของฉันก็กลายเป็นจริง เมื่อเขาบอกว่าจะไปรับเพื่อนที่อยู่อีกฝั่งของทางหลวง ฉันรู้ทันทีว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเอาตัวรอด ในที่สุดฉันตัดสินใจกระโดดลงจากรถ แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บจากการล้มลงกับพื้น แต่ฉันก็หนีไปได้ และแอบเข้าไปอพาร์ตเมนต์ของตัวเองได้อย่างปลอดภัย เหตุการณ์นี้ทำให้ฉันตระหนักถึงความสำคัญของการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนขึ้นรถแท็กซี่ หรือบริการขนส่งสาธารณะ และฉันหวังว่าประสบการณ์ของฉันจะเป็นบทเรียนให้กับทุกๆคน อย่าลืมตรวจสอบว่าแท็กซี่หรือว่าคนขับที่คุณเรียกนั้นได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่ และอย่าลังเลที่จะทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง หากรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย เพราะว่าคุณอาจจะไม่โชคดีเหมือนกับฉัน และก็จบไปแล้วกับ3เรื่องเล่าจากค่ำคืนที่ไม่อาจลืม เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริง และอาจถูกเสริมเติมแต่ง เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมรับฟัง ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และชมเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ Redfile Podcast ก็ขอฝาก Deep Sleep Story ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ฟัง เพิ่มอีกสักหนึ่งรายการละกันนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ